สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีค่ะแม่ต้อยค่ะ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ต้อยค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับคุณแม่ต่อยค่ะท่านผู้ชม เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะคันได้ฝันนี่โตเลขนี่ก็ว่าแม่นเหยียบไว้เลยค่ะท่านผู้ชม กะรอบนี้คุณแม่เพิ่นฝันค่ะได้ยินจังสันแล้วทีมงานก็ฟ้าวเลยค่ะท่านผู้ชมฝนตกฝนลงก็บ่ได้อยู่ล่ะค่ะก็ฟ้าวมาหาคุณแม่ค่ะก็ได้ยินว่าเพิ่นฝันเพิ่นสิฝันจังใดก็เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่คุณแม่
ฝันว่ารถพญายโชคดีความหกล้อพญายโชคดีความ
อืม
ความบานี้แคบรถนั่นแคบสีเหลือง แคบรถเพิ่น บ่แคบแดงนะมันสิเป็นแคบสีเหลืองในรถหกล้อแล้ว
อืม
ค่ะ
เออ
จังไดต่อคุณแม่
กับ ลาพญายจะเทศจังไรล่ะจังจังสิเอาขึ้นได้จะว่ากูว่าที่หนางเพิ่นว่า
ค่ะ
ดึงไปหารถไถมาดึงซอยคุณจะเป็นหยังล่ะรถผัวมึงอยู่ไสรถก็อยู่เฮือนกูแล้วว่ะ
อืม
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
เพิ่นไปแก้หยังจังได้ท่วมคะ
รถนั่น เพิ่นแล่นรถโดยสารนั่นน่ะ
อ๋อค่ะ เป็นเดินโดยสาร
ไปขวามคนโดยสารเจ้าเจ็บบ่ล่ะพ่อใหญ่ มัน เขาลงเบิดพอดีนางพอกำลังอวยสิกลับมามันโลมมันพลิกลงเลยแล้วว่ะ
อืมค่ะ
ไปส่งโดยสารเบิด
อืม
จังรถขวาง
รถจะมาขวมอวยรถรถอะมันเหยียบไปบินบินหนทางหมองอวยแล้วว่ะมันขวมกุบลง
ค่ะ
เออ ก็พ่อ มาซอยเอาเนี่ยนางเอ้ยเพิ่นว่า มาซอยเนี่ยนี่รถขวมนี่รถขวมนางมามา เนี่ยสิไปจังไหนล่ะพ่อไง ถามว่ามึงมีสายสลิงรถมึงนั่นไปเอาบอกว่ามึงเอารถไถมาดึงรถขึ้นให้พ่อเนี่ยหรอวะ ก็คือจังอยู่ปากเม่มมันยังกลางนี่ได้
อืม
มองขวมนะ
ค่ะมันเป็นไปจังซั่นเนาะ
เออ
ปากเมมเผาผี
อุ้ยความก็มาความอันอยู่เลาะแม่มน้อยพอเอ้ยว่ะ
ก็คือย่านแม่นบ่
คิดอย่าง
คือย่านบ่
ย้านบ่ในความฝันอยู่ใกล้หม้องเผาผี
ก็คือย่านบ่ในความฝันว่ามันอยู่ อยู่ใกล้มีนจังซั่น
บ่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 คือจะ
อื
อืมบ่คิด
มค่ะ
แต่ว่าคนในรถเพิ่นก็บ่เป็นหยังแม่นบ่คะ
บ่มีมีแต่เราผู้เดียวไปส่งคนโดยสารเบิดแล้วมาอวย
อ๋อค่ะตอน ค่ะตอนขากลับ
อวยขากลับ
ค่ะ
รถแล้วผัดไปขวมขวมผัดขวม ดูอันคืองั้นหน้าเลาะแม่มันยังกลาง
อืม
บัดนี้คุณแม่ไปกับไผคะไปเห็นเพิ่นรถคว่ำ
ไปกับ แม่บักแซ่
ไปกับหมู่เนาะค่ะ
อืม
ไปกับหมู่สองคน
ว่าสิไปก็ไปเก็บผักแวนไปผัดไปเห็นรถเพิ่งขวด
อืมสิไปเก็บผักแวน
น้ำฝันไงเออน้ำฝันไง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ่คุณแม่เอง
ไปก็ยางจี
โอ้ย่างนำก้นกันไป
เออ
ค่ะ
บัดนี้
ไม่กล้าดอก
บัด
<laughs>
บัดนี้จั่งใดต่อคุณแม่
กับจำมันล่ะ
บัดนี้ทะเบียนรถเพิ่นนี่ตัวใดคะคุณแม่เห็นบ่
บ่บ่บ่ได้เบิ่งฮอดทะเบียนรถจ้ะก็ฟ้าวย่างกลับมาเรือนแม่บักแซมมาเอารถมาเอิ้นพ่อใหญ่โอ๊ยจะไปดึงจั่งใดรถคันบักใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่ว่ามันสิปีนกลับมาได้มันต้องไปเอารถยกรถเครนเขาพู้นแหล้วมายกแล้วอะ
ที่แรกไปบ่ได้เบิ่งเนาะ กลับมาเรือนฟ้าวมาเอารถไป ไปช่วยเพิ่นยกขึ้นดึงขึ้นเนาะค่ะคุณแม่
อืม อืม
บัดนี้หลบไปอีกนี่ เห็นทะเบียนรถเพิ่นตัวใดคะคุณแม่
บ่ได้เห็นโอ๊ะ
บ่เห็น
บ่เห็นเลขก็แม่มักนี่บ่แม่ฝันว่าผีหน้ายาวๆมาบอกเลขเด้นี่
โอ
อ๋อ
้
สิให้อีกงวดนี้งวดสุดท้ายเด้อสิซื้อก็ซื้อเอาให้เบิ่งหันเป็นหยังคือบ่ซื้อเอาเพิ่นว่า
โอ
โอ้งวดเบิ่ง้หันกับเขาที่สนะ
คือไป เก้าร้อยสิบเก้า
ค่ะ
อืม
งวดบางวันอั่นเฮาอยู่กรุงเทพน่ะ
เดี๋ยวคุณแม่
งวดก่อนเนาะค่ะ
รอบนี้นี่ผีหน้ายาวบ่
หน้ายาวแขวเฮ็ดควกพวกอยู่
อ๋อ
แขวเพิ่นบอกพวกพวกอยู่
แขวผีนั่นบ่คะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกเลยบ่คุณแม่
แขวผีนั่นก็ เพิ่นก็บอกสิเดี๋ยวอ่าคันบอกเลขเดี๋ยวอันนี้นะก่อนสินอนแม่ก็ว่าคันบอกเลขลูกหลานก็ได้ลูกหลานมาเพิ่งห่มเพิ่งเงาแห่งจะทุกข์ได้ยากบอกก็บอกโตโตยาไปบับอีเอียเด้มาบอกทุกเที่ยวเนี่ยบอกให้แปลเอาบ่ฮู้แปลผู้ขาคนปึก
บอก
อื
ว่า
ค่ะ
ม
ค่ะค่ะ
อืม
เพิ่นบอกตัวใดคุณแม่
เขาโรงเรียนก็เขาฮอดป สี่ว่ะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ปึกบ่ฮู้แปลเลขเด้นี่ว่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอ้ามันก็เขียนเอาติล่ะอีอันนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
ตัวใดคะคุณแม่
เก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สองผีหน้ายาวมาบอกค่ะท่านผู้ชม
โอ้เก้าศูนย์สอง
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้งวดนี้งวดสุดท้ายบ่คะแม่
งวดสุดท้ายอะเพิ่นว่า
เพิ่นให้มานี่จักงวดแล้ว
ว้าย
ให้เก้าหนึ่งศูนย์ก็ให้ไปแล้วหักบ่ซื้อไปบอกแต่คนอื่นซื้อเพิ่นว่า
คะ อ๋
อืมค่ะ
คัน
อ
ค่ะค่ะ
บ่ซื้องวดนี้บ่ให้เซาให้เด้อบาดเพิ่นว่า
ว้าย ซื้อเด้อคุณแม่เพิ่นจั่งสิมาบอกอีกเด้อ
อึดกากินข้าวสากกับมึงกูก็สิเซามาบอกมึงเด้ถ้ามึงบ่ซื้อเพิ่นว่า
อื
ค่ะ
ม
สิท่ากินข้าวสาก
อืม
ข้าวสากก็มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนาะ ข้าวสากยี่สิบเก้า หน้ายาวนี่ได้นั่งคุยกันบ่คุณแม่กับผีน่ะ
ว้ายไปนั่งคุยกันแล้วเพิ่นย่างมามาเอ้ามึงนั่งเฮ็ดหยังล่ะนั่งซื่อๆเนี่ยมันทุกข์มันยากหลายปวดสมอง
อืม
ว่ามันก็มีเรื่องมีราวอยู่นี่ว่าขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่นี่ว่า
ค่ะ นั่งคุยกันเลย
อืมมาโบสถ์มาผาเนี่ยเป็นหยังวะ
ค่ะ
เป็นผีบ่ฮู้เลขบ่วะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะเป็น
ผู้ชาย
โอ้
ผู้ชายที่หนายาวผู้ชายเนาะ
ผู้ชายเนาะ ค่ะ
หน้าจั่งใดจั่งว่าหน้ายาว หน้าเพิ่นยาวบ่คุณแม่
หน้าเพิ่นยาวๆเอ็นๆแขวก็คือขวกๆออก
ว้
โอ
มา
้
าย
ค่ะ แขวเอ็นเอ็นแขวสวกๆหน้าเอ็นเอ็น
เออหน้ายาวๆเอ็นแขวเพิ่น
ค่ะ เป็นตาย้านบ่ค่ะ
ก็เป็นตาย้านอยู่หักบ่ย้าน
หั้นบ่ย้าน
อืม
อืมค่ะ
อืม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแม่นบ่ที่เพิ่นมาบอกนี่เพิ่นบอกว่าคันคุณแม่บ่ซื้ออีกนี่สิเซามาบอก
เจ้าบ่
โอ้
อืม
ยค่ะ อื
ค่ะ
มค่ะค่ะ
ฝันแม่นเนาะ
อืมแม่นแล้ว
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะเป็น
เขาก็โกโกะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะเป็นตัวเลขเรื่องราวความฝันของแม่ต้อยที่แรกนี่ฝันเห็นรถคว่ำแต่ว่าบ่เห็นเลขในทะเบียนรถบาดนี้ต่อมาก็คือมาฝันเห็นผีหน้ายาวเนาะคุณแม่เนาะคันได้ฝันเนาะก็
จ้า
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ต้อยหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางของคุณแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะแต่ที่สำคัญอย่าลืมอายุของคุณแม่นำเด้อค่ะท่านผู้ชมห้าสิบแปดปีเนาะค่ะเนาะพศเท่าใดคุณแม่
ศูนย์แปด
สองสี่ศูนย์แปดบ่
สองห้า
สองห้าศูนย์แปด
สองห้าศูนย์แปดค่ะท่านผู้ชมพศเกิดของคุณแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะก็เพิ่นว่าในความฝันคันบ่ซื้ออีกรอบนี่เศร้ามาแล้วเด้ว่าซั่นถ้ากินข้าวสากอยู่ว่าซั่นอ้าวค่ะท่านผู้ชมข้าวสากนี่จังได๋ก็สิได้กินแท้ละเนาะคุณแม่เนาะวันที่ยี่สิบเก้านี่ละค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ต้อยหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะเก้าศูนย์สองค่ะพศเกิดนี่สองห้าศูนย์แปดเนาะค่ะเนาะอายุของแม่ต้อยนี่ก็คือห้าสิบแปดปีค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีหน้ายาวเนาะค่ะเนาะนั่งคุยกันกับผีเลยค่ะผีบอกเลขค่ะเก้าศูนย์สองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามโตจะๆเลยค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะคันยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ